คลิปนี้เรามาดู ในลักษณะของ มีดครัวบ้างนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยได้คุยเรื่องมีดครัวให้ฟังนะครับ ในมีดครัวนะครับ ในมีดครัวเราจะมี ลักษณะการใช้งานก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ ไม่แตกต่างนะครับ เพียงแต่ว่า ใน ในลักษณะของถ้าเป็นคม แบบโบราณส่วนมากมีดครัวนี่จะเป็น คล้ายๆปลายพู่กันจีนนะครับ จะจะจะไม่ค่อยแบ่งนะครับใน ใน คนโบราณที่ใช้กันนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยแบ่งเพราะมันมีความบางนะครับ แต่จริงๆจริงๆแล้วในยุคก่อนโน้นนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยจะไม่ค่อยมีหรอกนะครับ ก็คือจะเป็นมีด สำหรับฟันไม้นั่นแหละนะครับ จริงๆแล้วจะเป็นมีดสำหรับฟันไม้นั่นแหละก็คือ แทบจะมีมีดไม่กี่เล่มในบ้านนะครับ ก็จะมีหลักๆก็จะมีอยู่สองเล่มนะครับ สำหรับพ่อบ้านเล่มหนึ่งแม่บ้านเล่มหนึ่งแม่บ้านก็จะใช้ในลักษณะการทำครัวก็ ใช้ มีดใช้งานนั่นแหละนะครับ ก็คือมีดคมแบ่งนั่นแหละนะครับ ใช้งานนะครับ แต่ก็จะมีพิเศษหน่อยถ้าสมมุติว่า บ้านไหนที่มีกิจกรรมที่จะต้องเกี่ยวเนื่องกับ พวกการสับกระดูกอย่างเงี้ยก็จะมี คม คอนแวคที่มันแก้มหนาๆขึ้นมา เพื่อที่จะใช้เฉพาะงานนะครับ แต่ถ้าในงานทั่วไปทำไร่ทำสวนทั่วไปก็คือจบในเล่มเดียวนะครับ มาดูสองเล่มนี้กันนะครับ ถ้าเราดูคมนี้นะครับก็คือ มันจะเป็นปลายพู่กันนะครับ เท่ากันทั้งสองข้างนะครับ ก็คือผมสร้างมาให้มันเท่ากันทั้งสองข้าง นะครับ ลักษณะการรับก็รับแบบ เฉลียงกับหน้าหินนั่นแหละ เพราะว่าเราจะเห็น เห็นร่องรอยนะครับ เห็นร่องรอยการรับมันเฉลียงกับหน้าหิน จริงๆแล้วมีดเล่มนี้เป็นมีดมือสองนะครับ เป็นมีดมือสองแล้วก็มาลักษณะแก้มมาอย่างนี้เลยนะครับ ไม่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 ใช่ ไม่ใช่เพิ่งมาเป็นนะครับ แก้มลักษณะอย่างเงี้ยก็คือมันมีมาเลยนะครับ มันมีมาเลย ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ในขณะที่นะครับ ในขณะที่เล่มนี้ ถ้าเรามองกับแสงนะครับ เล่มนี้ถ้าเรามองกับแสงเราจะเห็นแนวเส้นใช่ไหมครับ นะครับ ตัวนี้จะชัดนะครับ ถ้าเรามองกับแสงเราจะเห็นแนวเส้นนะครับ นั่นก็คือตัวนี้จะเป็นคม V นะครับ คม V ที่มีบ่านะครับ ตัวนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า องศา อ่ะแล้วทีนี้เรามาดูกัน ในมีดครัวนะครับ มีดครัวเหมือนกันนะครับ ในมีดครัวเหมือนกัน แต่มีคมอยู่สองแบบนะครับ มีคมอยู่สองแบบ แบบแรกก็คือแบบปลายพู่กันนะครับ แบบแบบทั่วไปแบบปลายพู่กันนะครับ แบบที่สองก็คือแบบ คม V คมสมัยใหม่นะครับ แล้วทีนี้ในเบื้องต้นเรามาดู เรามาดู ลักษณะการใช้กรีดกระดาษก่อนนะครับ ผมรับไม่นานนะครับ ผมรับแป๊บเดียวนะครับ มันก็เลยจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะครับ แล้วทีนี้มาดูในส่วนของเจ้าตัวนี้ เราจะเห็นสิ่งที่เหมือนกันนะครับ เราจะเห็นสิ่งที่เหมือนกันก็คือมันสามารถกรีดกระดาษได้ แทบเกือบๆจะบอกได้ว่าหวานนั่นแหละทั้งสองเล่มนะครับเกือบๆจะบอกได้ว่าหวานทั้งสองเล่มทีนี้ ประเด็นก็คือ ที่ผมเคยเกริ่นไปนะครับว่าการที่ มีดสามารถกรีดกระดาษได้เนี่ยนะครับ การที่มีดสามารถกรีดกระดาษได้หวานๆเนี่ย มันไม่อาจจะชี้ชัดได้เสมอไปว่า มันคมนะครับ มันอาจจะคมสำหรับกรีดกระดาษนะครับแต่ ในการใช้งานจริงแต่ละหน้างานเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้มันจะไปมีปัญหาตอนไหนนะครับมันจะเป็นมีปัญหามีความชัดเจนตรงเมื่อ วัสดุที่เราใช้หั่นนั่นน่ะ มันมีความแข็งขึ้นนะครับ ถ้าหั่นธรรมดาหั่นผักสดหั่นมะเขือเทศหั่น องุ่น ปอกผลไม้ต่างๆมันก็จะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า วัสดุที่เราตัดน่ะมันแข็งขึ้นมาล่ะ มันแข็งขึ้นมา ความความที่ คมมีดเนี่ยมันจะคมไม่คมทีนี้มันก็จะชี้ชัดออกมานะครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูนะครับ ผมมีเนื้ออยู่ชิ้นหนึ่งเป็นเนื้อหมูแช่แข็งเลยนะครับซึ่งปัญหาที่พบมากที่สุดก็คือ ในเนื้อหมูในเนื้อแช่แข็งนี่แหละนะครับก็คือ มันจะเป็นปัญหาของมีดนะครับ ทีนี้มันก็จะ มาแสดงให้เห็นว่า ถ้าสมมุติว่าเราเอามีด ไปตัดเฉือนในวัสดุที่แข็งๆเนี่ยนะครับ มันจะเป็นยังไงระหว่างมีดสองเล่มนี้นะครับระหว่างมีดสองเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มแรกก่อนนะครับ เล่มแรกเรามาดูเจ้าตัวคมนี้นะครับ เจ้าตัวคมนี้เมื่อกี้นี้มันหวานเหมือนกันนะครับเรามาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ หั่นเนื้อแช่แข็งนะครับ ทีนี้นี่คือลักษณะของการหั่นบางๆนะครับ การหั่นบางๆอ่ะทีนี้มาดูเล่มนี้บ้างนะครับมาดูเล่มนี้บ้าง ทีนี้มาดู พอมันลึกเข้าไปเนี่ยนะครับ เนื้อมันจะเริ่มมีความแข็งนะครับเนื้อจะเริ่มมีความแข็งแต่กี้เมื่อกี้เราหั่นบางแล้วทีนี้มาดูถ้าเราหั่นหนานะครับ อ่ะทีนี้มาดูเล่มนี้บ้างนะครับ ถ้าหั่นหนานะครับ เห็นไหมครับว่า มันจะเข้าไปได้ดีกว่าไอ้เจ้าตัวคมนี้นะครับ มันจะเข้าไปได้ดีกว่าเจ้าคมนี้ ถ้าเวลาเราหั่นหนานะครับ นะครับมันจะเข้าไปได้ดีกว่านะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า ตัวเนี้ยมันยังไม่ชัดเจนนะครับตัวนี้มันยังไม่ชัดเจน เพราะมันเป็นเนื้อนะครับ ทีนี้เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้มันแข็งขึ้นไปอีก ก็คือ ให้เท่ากับเนื้อที่ออกมาจากช่องฟิต นานๆเลยก็คือแบบฟิตฟิตแข็งเลยนะครับ ถ้าฟิตแข็งเลยมันก็จะประมาณ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอนุญาตเปลี่ยนเขียงก่อนนะครับ ใช้อันเดิมนะครับใช้อันเดิมก็ได้นะครับเพราะว่ามัน เป็นไม้ที่กินได้อยู่นะครับ อ่าทีนี้พอ ถ้าสมมุติว่า มันเป็นเนื้อที่มันแข็งๆนะครับ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นี่คือไม้ไม้มะกอกกิ่งมะกอก ไม่แข็งมากนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันเกิดอะไรขึ้น ในมีดที่ มีความคมระดับกรีดกระดาษได้เท่ากันนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่ะแล้วทีนี้พอเรามาเปลี่ยนนะครับ พอเราเปลี่ยนมาอีกเล่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคมแบบปลายพู่กันนะครับไม่ใช่คม วี นะครับ อ่ะกลับมาที่ คม วี นะครับ อ่ามีดมันหมดคมหรือเปล่านะครับมีดหมดคมหรือเปล่าทำไมเป็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เช็ดนิดนึงนะครับ มีดมันหมดคมหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ทำไมมันดูคมคมแต่ว่าพอมาเจอกิ่งมะกอกทำไมมันไม่คมนะครับ คมไม่คมแล้วก็มาเช็ค ที่กระดาษเหมือนเดิมนะครับ มีดยังคมเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพอมาเจอกับไอ้เจ้าตัว วัสดุที่มันแข็งๆเนี่ยนะครับ มันกลับ หั่นได้ยากขึ้นนะครับ ซึ่งมันแตกต่างจากคมนี้นะครับ ซึ่งมาถึงตอนนี้นะครับเราก็ทราบแล้วนะครับว่า คมชนิดไหนคมกว่ากันนะครับในงานในงานแต่ละชนิดนะครับคมชนิดไหนที่คมกว่ากันนะครับ เดี๋ยวถ้ายังสงสัยอยู่แล้วก็มาลองกิ่งมะขาม นะครับกิ่งมะขาม นี่คือกิ่งมะขามสดนะครับ อันนี้อ่ะจะตัวนี้ครับคมวีนะครับ นะครับนี่คือความ นี่คือความชัดเจนนะครับนี่คือความชัดเจนว่าคมไหน คมชนิดไหน คมกว่ากันในแต่ละงานนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับ โดยภาพรวมแล้ว เจ้าตัวเนี้ย นะครับเจ้าคมเจ้าตัวเนี้ย มันจะใช้งาน ง่ายนะครับใช้งานง่ายเหมาะสำหรับพวก กลุ่ม เนื้อแช่แข็งนะครับ อย่าง เราเห็นตาม คลิปต่างๆนะครับเราเห็นตามคลิปต่างๆที่เขา ตามที่หิมะตกที่ มีการใช้มีดหั่นเนื้อพวกแช่แข็งเนื้ออะไรต่างๆเขาก็จะเป็นพวก ลักษณะของคมบางนะครับอย่างอย่างว่าที่เรียกกันว่ามีดยาคุดนะครับมีดยาคุดนะครับก็คืออาจจะเป็นด้วยเหตุผลนี้แหละนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัวคมเนี่ยนะครับ พอไปเจอที่ของแข็งๆเนี่ยมันใช้ไม่ค่อยดีนะครับ มันใช้ไม่ค่อยดีปุ๊บเขาก็เลยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปเป็นอันนี้อันนี้คือข้อสันนิษฐานของผมนะครับจากจากการใช้งานนะครับจากการใช้งานนี่คือข้อสันนิษฐานของผมเพราะฉะนั้น ในงาน ครัวเนี่ยโดยสรุปนะครับโดยสรุปก็คือในงานครัว ถ้าเป็นวัสดุที่ ไม่แข็งมากนะครับอย่างพวกเนื้อสดอย่างพวกเนื้อสดผักสดอะไรต่างๆนะครับ ก็ ใช้สองคมนี้ไม่แตกต่างกันเยอะนะครับไม่แตกต่างกันเยอะแต่ถ้าสมมุติว่ามันเริ่มวัสดุที่เราตัดเริ่มมีความแข็งความเหนียวขึ้นมาอย่างพวกเอ็นนะครับ เอ็นสัตว์อย่างพวกเอ็นสัตว์พวกหนังปลาบางชนิด กระเพาะปลาพุงปลาถุงลมปลาอย่างเงี้ยครับเราก็จะเห็นว่า มีดคมชนิดไหนที่มันใช้ได้ เสถียรกว่ากันนะครับผมขอใช้คำว่าเสถียรนะครับเสถียรกว่ากันนั่นคือมันอยู่ที่ดุลพินิจว่าเราจะใช้ลักษณะยังไงนะครับซึ่งโดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นการใช้งานจริงนะครับถ้าเป็นงานจริงคมนี้นะครับคม วี มันจะเหมาะสำหรับคนที่ใช้มีดไม่ค่อย หนึ่งใช้มีดไม่ค่อยคล่องนะครับใช้มีดไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยถนอมไม่ค่อยรักษาคมมีดนะครับก็คือ มีดเล่มเดียวตัดได้สารพัดครอบจักรวาลนะครับ ถ้าเป็นเล่มเนี้ยนะครับถ้าเป็นเล่มเนี้ยมันจะรักษาคมได้ดีกว่าเพราะว่าไอ้เจ้าตัวคมเนี่ยมันมี มันมีขอบมีฐานนะครับมีขอบมีฐานที่หนานะครับเพราะว่าพอมันมีขอบมีฐานที่หนาปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะทนทนถึกนะครับมันก็จะทนถึกถึงแม้ว่ามีดมันจะบางนะครับแต่มันก็จะมีข้อ เสียเปรียบตรงที่ว่า พอเจอ ถ้าสมมติว่าในงานจริงอะครับถ้าสมมติว่าคนที่ใช้มีดไม่ถนอม ถ้าสมมุติว่าเขาหั่นลักษณะอย่างเงี้ยเขาหั่นไม่เข้า แน่นอนเขาจะไม่ไปเปลี่ยนมีดนะครับ สิ่งที่เขาจะทำแก้ไขปัญหาก็คืออะไรการฟัน นะครับก็คือการฟัน เมื่อเมื่อเฉือนไม่ได้ก็ก็ต้องฟันละนะครับเพราะฉะนั้น คมเนี้ยจึงเป็นคมที่เหมาะสำหรับ คนที่ใช้มีดหนึ่งก็คือใช้มีดไม่ค่อยถนอมสองใช้มีดหลายคนในหนึ่งเล่มนะครับตามที่สาธารณะตามวัดตามโรงเรียน ที่ต่างๆนะครับเหมาะสำหรับใช้คมนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งมันรับง่ายด้วยนะครับเพราะว่า วางลงงัดขึ้นแล้วก็ใส่นะครับ มันรับง่ายด้วยนะครับแต่จะไม่เหมาะสำหรับคมนี้นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าพอคมเนี้ยมันจะมีความบางกว่านะครับพอมันมีความบางกว่าคนที่ใช้มีดไม่ระวังมันจะบาดมือนะครับ มีดคมชนิดนี้มันจะบาดเร็วกว่า คมชนิดนี้ประมาณหนึ่งเท่าตัวนะครับเพราะว่า ไอ้ตัวคมเนี้ยมันจะบาดเร็วมากนะครับมันจะบาดเร็วมากถ้าคนที่ใช้ไม่ระมัดระวังนะครับคนที่ใช้ไม่ระวังมันจะบาดเร็วแล้วทีนี้เวลาลักษณะของการบาดเนี่ย มีดคมชนิดเนี้ยนะครับคมคมในกลุ่มเนี้ยแค่มันเคลื่อนไหวนะครับยังไม่ต้องฟันยังไม่ต้องกดนะครับ แค่มันเคลื่อนไหวมันก็บาดแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ายอดมันแหลมนะครับซึ่งในขณะที่ไอ้ตัวเนี้ย การเคลื่อนไหวเพียงน้อยนิดบางทีมันก็ไม่อาจที่จะบาดลึกได้นะครับเพราะด้วย ด้วยความหนาของเจ้ายอดมันเนี่ยนะครับ เคลื่อนเคลื่อนไหวเยอะๆบางทีมันก็ยังไม่บาดนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากคมนี้นะครับเพราะฉะนั้น คมนี้จึงเหมาะสำหรับคนที่ใช้มีด ในลักษณะการใช้มีดแค่คนเดียวนะครับอย่างพวกเชฟญี่ปุ่นพวกอะไรเนี่ยที่เขาใช้ หั่นพวกซูชิหั่นอะไรต่างๆนะครับเขาจะใช้แค่คนเดียวนะครับใช้แค่คนเดียวอย่าอย่าอย่าให้ใช้หลายคนเพราะว่าถ้าใช้หลายคนเนี่ยนะครับ ถ้าคนใช้มีดไม่เป็นใช้มีดไม่ถนอมเนี่ยนะครับคมมันจะพังนะครับคมมันจะพังมันจะไม่รู้จักไม่รู้จักจังหวะจะโคนไม่รู้จักการใช้นะครับอย่างอย่างสมมติเราหั่นลงไปเนี่ยนะครับ พอมันลงไปถึงหน้าเขียงปุ๊บเราก็ผ่อนแรงผ่อนกำลังนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ไม่ใช้ไม่เป็นเนี่ยนะครับ ลักษณะของการหั่นการเฉือนการอะไรมันก็จะแตกผิดแปลกแตกต่างไปจาก ที่ใช้กันและทีนี้มันจะทำให้มีดเนี่ยพังเร็วเพราะฉะนั้น คนโบราณถึงห่วงมีดมากนะครับคนโบราณถึงห่วงมีดมาก ไม่ให้คนอื่นยืมนะครับถ้ามีดสำหรับยืมต้องเป็นมีดคมนี้นะครับต้องเป็นมีดคมนี้ อย่างเราเห็นอย่างเราเห็นเขาใช้มีดแบบโอ้คมแบบคมมากนะครับ เราก็อยากมีความรู้สึกว่าอยากจะใช้อย่างนั้นบ้างแล้วก็ไปยืมแต่ถ้าเป็นคนสมัยโบราณเนี่ยหมดสิทธิ์นะครับเล่มนั้นจะไม่ให้ยืมจะเป็นเล่มใหม่นะครับ ก็จะมีข้อ เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้งานในลักษณะไหนนะครับโดยทั้งนี้ทั้งนั้นโดยสรุปก็คือ เมื่อเห็น มีดที่ กรีดกระดาษได้ หรือตัดวัสดุอื่นๆได้ แบบง่ายดายนะครับ เราก็อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปว่ามีดเล่มนั้นจะคม ในลักษณะของงานที่ บางสิ่งบางอย่างบางงานที่เป็นงานเฉพาะเจาะจงนะครับ เราก็อย่าเพิ่งไปสรุปว่าถ้ากรีดกระดาษได้มีดเล่มนั้นจะคม มันจะสามารถตัดไม้ได้ทำโน่นทำนี่นั่นได้ โดยที่มันยังคมเหมือนกรีดกระดาษ อันนั้นเป็นความเข้าใจผิดนะครับ เพราะว่า แต่ละชนิดแต่ละงานมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การใช้งานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ